เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมายังอยู่ที่มหาวิหารนะ เราตัดเหล็กเตรียมไว้สำหรับวันพรุ่งนี้ที่จะขึ้นเสา เรียกว่าเสาซุ้มประตูทางเข้ามหาวิหาร เราจะตัดเหล็กไว้ครบ4ต้นเลยนะ ครูบาไทยตัด พนกรคำแปลหรือว่าเจ้าแหลม นะเจ้าหนูหรือว่าสุรศักดิ์เติมงามนะผาหนู ผาแหลมผาหนูนะ แล้วก็แสงดาว ครูบาโต ก็ยังอยู่กันหลายคนอยู่บริเวณนี้นะแม่สนิทศักดาโคสิตา อ้อมฤทัยเลิศจันทึกธนพรเนยสูงเนิน ศิรักม่วงน้อย ภูเบศ แล้วก็เจ้าปาดุก แล้วก็สิริมาจันทึกเขตยังอยู่นี่กันหลายคน ปราณีไม้เกี่ยวกลางนะ แล้วตรงนี้ก็ยัง ทำงานกันอยู่ แสงดาวก็ทุบเหล็กให้ตรง ทุบเหล็กให้ตรง เหล็กมันงอเรามาดัดกันให้ตรง ทุบเหล็กให้มันตรง ขยับเรื่อยทุบเรื่อย คือเหล็กเขางอมาเราก็มาดัดให้มันตรงนะ ก้อนหินมีประโยชน์
ขอนไม้อยู่ไหนวะขอนไม้กลมๆขอนไม้
นี่คืองานการของเราในวันนี้นะ วันนี้เหล็กเราวิ่งไปซื้อเองเพราะว่า วันชนี้ก็คงไม่ส่งกันพรุ่งนี้ก็หยุดนะ เราก็เลยเตรียมพร้อมไว้สำหรับวันพรุ่งนี้ที่จะได้มีการมีงาน ให้เราทำต่อไปต่อไปนะ พรุ่งนี้มีการก่ออิฐอะไรแน่นอน พวกที่อยู่นี่ละก่อพวกเนี้ย ได้สอนก่อกันแล้วลุยเลยพรุ่งนี้นะ <laughs> ตั้งนั่งร้านขึ้นแล้วเดี๋ยวพระอาจารย์พาทำกัน ลูกศิษย์ทำได้กันทุกคนนะ อันนี้เราเตรียมเลยตัด เตรียมไว้สำหรับวันพรุ่งนี้นะ ต้นหนึ่งมัน8เส้นนะ เราใช้ทั้งหมด4ต้นนะ เราก็ตัดไว้เลยนะให้จบกันไปเลยนะ จะได้ทำการทำงานกันไปเลย เตรียมไว้ให้พร้อมเลยนะ พรุ่งนี้ก็จะมีต่อเหล็กอะไรพวกนี้หรือว่าทำคานอะไรพวกนี้ เราก็เตรียมการไว้เลยนะ อันนี้ตามภาพเลยนะ เรายังทำงานกันอยู่ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน จนกว่าจะได้เวลาอันสมควรเราถึงจะพักกันนะ นี่คืออัปเดตให้เห็นการงานและลูกศิษย์ลูกหาก็จะได้เห็นว่า ทางนี้ยังทำงานกันอยู่นะ จะได้อนุโมทนาบุญแล้วก็ ยุคโควิดนี้เราอยู่วัดแล้วก็อาศัยการสร้างวัดสร้างวาสร้างมหาวิหารช่วยกันทำ อยู่แต่ในพวกเราก็ร่วมสร้างร่วมทำกัน แล้วก็ขอบคุณโรงทานจากตระกูลพาไหมแม่สนิทศักดาทำโรงทานเลี้ยงกันอยู่ในวันนี้ก็เลี้ยงกันอยู่ ได้มีอะไรทานกันไปกินกันไปสร้างกันไปให้สำเร็จ วันพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะก็อาจจะต้องมีรื้อนั่งรื้อแบบข้างบนยังไม่ได้รื้อ แล้วก็มีการต่อเสาแล้วมีการเทคานเทเสาด้วยพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ไปผูกเหล็กมัดคาน แล้วก็เทคานกันพรุ่งนี้ด้วยแล้วก็พรุ่งนี้มีต่อเสาด้วย แล้วมีด้านบนคานด้านบนนู้นที่จะต้องเจาะ แล้วก็วางใต้ท้องคานด้วยนะ วางใต้ท้องคานก็2จุด เพื่อที่จะ ได้ทำให้สำเร็จไปด้วยกันในคราวเดียวกัน อันนี้คือการคืองานที่เราเตรียมเอาไว้สำหรับวันพรุ่งนี้ ก็สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกคนที่ ยังถวายแรงถวายงานกันอยู่หลายคนนะบางท่านกลับไปแล้วบางท่านก็ยังอยู่ บางท่านก็อยู่ที่วัดนี่แหละนะก็ช่วยกันอยู่บริเวณนี้ ส่วนบริเวณด้านศาลาโน้นเขาก็ทำวัดสวดมนต์ภาวนากันไป นี่คืออัปเดตการบุญการกุศลมหาวิหารพุทธปรินิพพานในช่วงนี้ขอเจริญพร